จิ้ม หนึ่งล้านเจ็ดแสนเลยเหรอ นี่นี่เอาเลย เอาสิ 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 ปาดขำๆไปก่อนแบบไม่แรง แบบ damage ไม่แรง The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทางร้านรับเติมหมดเลยนะ ใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ย หาร้านดีๆ ที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดี เมื่อทุกคนกำลังดูความเป็นคนดีของผม และมีโฆษณามากวนใจจนทุกคนขาดช่วงไปเนี่ย ผมขอแนะนำร้าน Panda Premium Store มีบริการ YouTube Premium เวลาดูความเทพของผมเนี่ยจะได้ไม่ขาดช่วง เริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาทเท่านั้น แถมด้วยวิวพรีเมียมแบบสุดคุ้ม หรือบริการสตรีมมิ่งหนังอื่นๆ ก็มีเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney Plus Prime Video Bilibili ใครที่สนใจ add ไลน์ at panda pm หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ก็ได้ และใครที่แจ้งว่ามาจากช่อง Mheenoi Gamer รับฟรี YouTube Premium สาม วันไปเลย ก็อย่าลืมไปจัดกันนะฮะ และนี่ก็คือ แอล อาร์ ตัวที่ สิบห้า ตัวใหม่ล่าสุดของเกมนะ ตอนนี้ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย วันนี้ก็คือวันแรก Day one ผมก็จะทำแล้วก็มาปั้นแล้วก็มาเล่นให้ทุกคนได้ดูกัน พร้อมกับรีวิวตัวของนางด้วยกับเจบรูนฮิลที่เป็น แอล อาร์ ตัวล่าสุดกับ แอล อาร์ ตัวนี้เลย มาเดี๋ยวมาดูกันว่า skill แล้วก็ passive ของเจเขาเนี่ยจะเก่งขนาดไหน แต่จริงๆตอนที่เจเขาเข้าใหม่ๆเนี่ยเจเขาก็เป็นตัวที่ปาดแป้ปาดแป้หาอยู่แล้วนะ เป็นสายแบบ all damage เลยตัวเจเขานะ แต่แค่มันไม่เซ็กซี่เหมือนตอนนี้ไง ใครอวยอยากจะมี waifu ในช่องในคลังตัวละครอยากแบบมาเติม waifu ให้กับบ้านเนี่ย โอ้โห บอกเลยตัวนี้ มันต้องมาแล้วไหมในตรีมแต่งงานด้วยอ่าของดี แต่ก่อนจะไปปั้นก่อนจะไปทำอะไร เรามาฟังรีวิวกันก่อน เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูว่าเป็นยังไง นี่เลย สวยมาก นี่เป็นไงบรูนฮิล แอล อาร์ แค่ชุดก็สวยแล้ว โอ้โห นี่มันแบบว่าจากเป็นนอนกันเป็นเจ๊ของจริง เป็นตัวแรกเลยไหมของแก๊งเล็กนาล็อกนะครับ ที่ขึ้น แอล อาร์ นะก็เป็นตัวแรกเลยตัวนี้ ตัวของเจ๊บรูนฮิลเนี่ย เรียกว่านอนไม่ได้นะต้องเรียกว่าเจ เพราะว่าดูจากทรงและทรงเจ <laughs> ตัวของเจ๊บรูนฮิลเนี่ย เป็นตัว damage เดิมๆ ก่อนที่จะไม่อัพ แอล อาร์ เนี่ยก็เป็นตัวที่แรงอยู่แล้วนะครับ คือแรงด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับ มี skill แบบปาดปืดอย่าง skill สองที่แบบเป็น skill ปาดในตำนาน ที่จะปาดทีเดียวแล้วก็หายเลย เพราะว่าถ้าอีกฝ่ายยิ่งติด effect debuff เนี่ยก็จะแรง damage สามเท่าเลยอะนะ ไอ้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย อันนี้คือมันอัพนะ รู้สึกว่าเดิมๆมัน เก้าสิบไหมตรงนี้ ก็เป็น skill ที่แรงมากๆเลย แต่มันต้องเล่นกับ debuff อะนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ตัวของบรูนฮิลตัวนี้มีเอฟเฟกต์ในการแปะ debuff ตัวเองได้ ทั้งตัวเองแล้วก็อีกฝ่ายได้เลย จาก passive ตรงนี้เลยนะครับ นี่ ผมรู้สึกว่าการที่เขา buff ขึ้นมาเป็น แอล อาร์ เนี่ยสำหรับตัวของเจเนี่ยถือว่าเก่งเพิ่มความเก่งให้ดีมากๆเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือไอ้พวกพ้องที่กำหนดเนี่ยเดิมๆแล้วเนี่ยคือเจเขาจะเล่นกับแล็กนาล็อกแต่ว่าตอนนี้เขาเพิ่มเผ่ามนุษย์เข้ามา แต่ว่า stack สิบสองเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับถ้าจำไม่ผิดสามเทคตรงนี้ก็เป็นการเพิ่ม stack แต่ก็จะเพิ่มเผ่ามนุษย์เข้ามานะทำให้ตัวของเจเขาเนี่ยเล่นได้หลากหลายทีมมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมของบัน ทีมของไอชาโดก็เล่นได้แหละเพราะว่าเป็นเผ่ามนุษย์ไงก็สามารถใช้ได้นะครับอีกอย่างชาโดแม่งเล่นกับ debuff ด้วยถัดลงมาคือเมื่อเริ่ม turn ของเราเนี่ยเท่ากับว่าถ้าเปิดก่อนตัวนี้จะดีมากจะมอบเอฟเฟกต์ลดความสามารถด้านโจมตีกับป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะให้กับทั้งทีมของอีกฝ่ายหนึ่ง turn ตรงนี้คือเป็นเทคที่ทำให้บรูนฮิลที่อยู่ในร่างเจเนี่ยล้มบอร์ดอีกฝ่ายได้แบบง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าลดทั้งโจมตีติด debuff ด้วยใช่ไหมลดป้องกันอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอ้โหถ้าเปิดก่อนนี่หวานเจี๊ยบนะแล้วก็ถัดลงมานะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีให้กับตัวเอง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเอฟเฟกต์ debuff ที่ติดกับอีกฝ่ายหนึ่งอัน stack ได้หก stack เท่ากับอีกฝ่ายยิ่งมี debuff เยอะคือไม่รู้ว่า ทีมของเราจะแปะ debuff ให้กี่ debuff แต่คือเจ๊จะแปะ debuff ไปก่อนแล้วก็คือลดความสามารถด้านโจมตีกับป้องกันตรงนี้ทำให้เจ๊เขาเนี่ยจะเก่งด้วยตัวเองไม่ต้องไปพึ่งเพื่อนเลยก็คือเก่งด้วยตัวเองเป็นการชงเองแล้วก็ตบเองด้วยนะจากการเพิ่ม stack ให้กับตัวเองเจ็ดก็เจ็ดคูณหกไปอ่ะเยอะมากนะตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าไอเอฟเฟกตรงเนี้ยเป็นเอฟเฟกของ แอล อาร์ ที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะเพราะว่าตอนที่เป็น ยู อาร์ เนี่ยน่าจะไม่มีนะเอฟเฟกตรงนี้นะครับแล้วก็ถัดลงมาไอ้ตั้งแต่ตรงเนี้ยเพิ่มความสามารถด้านโจมตีจนมาถึงไอ้จุดอ่อนตรงเนี้ย เป็นการเพิ่มมาใหม่ทั้งหมดของ แอล อาร์ อ่ะถัดลงมาลด damage ที่ตัวเองได้รับลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อพลังชีวิตที่เหลือของตัวเอง สองเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อตัวเองใช้ skill จะเพิ่ม critical damage สามเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตรงนี้คือปั่นจัด หนึ่ง สอง สาม นี่คืออะไรแยะ นะเน็ตมาเบิลอันนี้คือจะสื่อถึงอะไร ถามว่าเอฟเฟกต์ดีไหมก็คือโกงใช้ได้อยู่เพราะว่าลด damage ที่ตัวเองได้รับเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วทุกคนที่ฟังอยู่ก็จะงงว่าเฮ้ยมันมันมันเยอะตรงไหน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ต่อพลังชีวิตที่เหลือของตัวเอง สองเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน คือถ้ายิ่งมีเลือดเยอะเนี่ยก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ สองเปอร์เซ็นต์ น่ะมันมันเยอะมากนะ <laughs> แล้วก็เมื่อใช้ skill ก็จะเพิ่ม critical damage อีก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะยิ่งเลือดเต็มก็ยิ่งแรงนี่มันแบบตัวสายเปิดก่อนนี่หว่า <laughs> นะแล้วก็ถ้าตัวเจเขาเนี่ยใช้ skill จุดอ่อนไอ้ skill จุดอ่อนตรงเนี้ยมันคือ signature ของเจเขาเลยเป็น skill จุดขายเลยก็ว่าได้ก็คือการตีหมู่ไอ้การตีหมู่อย่างจุดอ่อน damage สามเท่าต่อเอฟเฟกต์ debuff เนี่ย มันก็จะเล่นกับ passive ตรงนี้ด้วยนะทำให้ตัวของเจเขาจะไม่สนต้านทาน critical ของเป้าหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ครึ่งหนึ่งเลยนะจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือแบบหืมถ้าอีกฝ่ายแบบมีต้านคีเยอะก็ลดไปดิ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแรงขนาดไหน คือมันน่าจะเพิ่ม critical ได้มากขึ้นถ้าไม่เกลือจริง ถ้าไม่เกลือจริงก็น่าจะติดคีได้มากขึ้นแต่ไม่รู้ว่าตัวนี้จะเกลือหรือเปล่า เอาฟอร์มอยู่ด้วยเรื่องนี้เรื่องไม่ติดขี้เนี่ย นะก็เป็น passive ที่ ตอนเป็น แอล อาร์ เนี่ยเพิ่มมาด้วยกันอยู่ ก็เยอะเลยนะถือว่าเยอะเลยนะเผ่ามนุษย์แล้วก็สามเอฟเฟกต์ตรงนี้เรื่องของ skill โจมตีกันบ้างนะครับ skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ย skill สองก็อย่างที่บอกว่าเพิ่ม เก้าเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าสิบ เป็น เก้าสิบเก้า ตรงนี้นะครับแต่ว่า skill หนึ่งเนี่ยอันนี้คือเป็นการแปะ debuff ตัวเองได้อ่าอันนี้คือดีดีมากนะครับตอนแรกผมก็อ่านก็งงว่าเฮ้ย ทำไมต้องลดพลังสูงสุดด้วยวะ จนมาดูของเทพเออมันมีของเทพอยู่นี่หว่าที่มีเอฟเฟกต์ debuff ติดกับตัวเองหนึ่งเอฟเฟกต์เนี่ยไม่ใช่หนึ่งอันนะหนึ่งเอฟเฟกต์นะจะเพิ่มพลังโจมตีของตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเอฟเฟกต์ debuff ที่ติดกับตัวเองนะแน่นอนว่า skill หนึ่งเนี่ยมันเป็นการแปะ debuff หนึ่งเอฟเฟกต์อยู่แล้วก็คือลดพลังชีวิตสูงสุดของตัวเอง สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้งที่ขั้นหนึ่งแต่เมื่อขั้นสองบวกบวกขึ้นไปจะมีสองครั้งสอง stack แล้วก็สามครั้งสาม stack นะก็คือลดเลือดนะครับแต่ตรงนี้ลดเลือดตรงนี้ไม่ไปแคร์มัน คือยังไงบุญฮิวก็ตีแรงอยู่แล้วนะครับอีกฝ่ายน่าจะแบบตั้งบอร์ดไม่ทัน นะเป็นเวลาสาม turn แล้วก็จะสร้าง damage สองร้อยห้าสิบแบบเดี่ยวนะมีเอฟเฟกต์ปะทะไม่สนป้องกันด้วย stack ได้ห้าครั้ง ไอการตีเดี่ยวตรงนี้เนี่ยมันจะแปลกกว่าตัวอื่นตรงที่ว่าบุญฮิวต้องเปิด skill ตีเดี่ยวไปก่อนนะครับถ้าเราดูจาก passive จากของเทพ นะเพราะว่าตัวส่วนใหญ่ต้องเปิด skill หมู่ไปก่อนใช่ไหมแล้วก็ตามด้วย skill เดี่ยวแต่ว่าเจเขาเนี่ยต้องเปิด skill เดี่ยวไปก่อนตามด้วย skill หมู่ มันทำให้ skill เนี้ยปาดแรงจัดเลยแบบแรงเวอร์เลย อ่าในส่วนของ ulti ก็ max แน่นอนผมว่าน่าจะ max กันทุกคน <laughs> ถ้าใครเกลือๆแบบออกหลุด rate เนี่ยน่าจะ max ทุกคน ก็เป็น ulti ที่ มีการมอบเอฟเฟกต์เพิ่มความสามารถด้านโจมตีห้าสิบให้กับตัวเองสอง turn ไอ้ตรงนี้เพิ่มมาใหม่แต่ก่อนไม่มีแต่ก่อนมีแค่นี้ตีเดี่ยวแล้วก็จะฟื้นพลังชีวิตให้กับทั้งทีมแปดสิบเนี่ยมีแค่นี้แต่ว่าเทคสองเทคข้างบนอันนี้คือเพิ่มมาใหม่เป็นการเพิ่มความสามารถด้านโจมตีไปก่อนเลยก่อนที่ ulti จะใช้ด้วยนะครับก็เป็นการแปะ buff ก่อนนะอ่ะนี่ก็คือบรูนฮิลนะครับดูจากการ buff แล้วเนี่ยเก่งไหม ผมว่าเก่งใช้ได้เลยนะครับใครที่มีบรูนฮิลและชอบทรงเจ๊แฟชั่นอลังการแบบเบอร์เวอร์วังๆเนี่ย ก็ลองปั้นขึ้นมาดูได้แต่ก่อนที่จะปั้นเนี่ยดูคลิปนี้ก่อนดูให้จบนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงถ้าไปลง PVP นะ ผมก็ปั้นมาแบบสดๆร้อนๆเลยคือคือกำลังอุ่นๆเลยอะเซิร์ฟเข้าปุ๊บตูปั้นเลยแล้วก็มาเล่นมารีวิวเลยนะครับส่วนแฟชั่นก็คือเต็มแน่นอน คือมันต้องเต็มอยู่แล้วแล้วก็อุปกรณ์ที่ใส่เนี่ยก็จะใส่เป็นเลือดแล้วก็โล่ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะลงแบบยังไงจะลงแบบชั้นสูงหรือแบบสามัญ ก็มาทุกคนเดี๋ยวเราเอาบรูนฮิลที่เป็น แอล อาร์ มาเล่นกันนะครับมาดูทีมกันด้วยว่าเล่นทีมอะไรนะแต่ผมจะลองทีมมนุษย์วันนี้ก็มาดูกันว่ามีตัวอะไรกันบ้างปะและนี่ก็คือทีมที่เราจะไปเล่นกันนะครับก็เป็นทีมของมนุษย์นะเพราะว่าตัวของบรูนฮิลเนี่ยตั้งแต่เขาเพิ่มเทคมาที่แบบเป็นมนุษย์เนี่ยก็เล่นกับทีม full มนุษย์ได้นะก็จะมีบันเขียวพี่บัน ตำนานปาดปืดตัวนี้นะครับดูดแล้วปาดแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่เอาพี่มาดูดแล้วปาดผมจะเอาพี่มาแค่ดูดเฉยๆแล้วก็ตัวของ passive บันเนี่ยก็เพิ่มให้กับมนุษย์ด้วยก็คือเพิ่ม stack ห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะให้กับเผ่ามนุษย์หนึ่งคนนะครับที่ร่วมต่อสู้เลยแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เก่งด้วยตัวเองก็คือเพิ่ม damage จาก skill หมู่นะฮะแต่ว่าพี่บันวันนี้พี่แบบว่าหลีกทางให้เจ๊หน่อยนะพี่นะแล้วก็ตัวที่สองเป็นตัวของรีวายพ่อหนุ่มสุดเท่ที่ไม่ได้เจอหน้ากันนานสำออนคนนี้ตัวของรีวายเนี่ยแน่นอนว่าเจอกับเฮลคือยังไงก็ต้องมาเจอกับเฮลแน่นอนเพราะว่ารีวายเนี่ยมีเอฟเฟกต์ในการลบ buff อีกฝ่ายนะเมื่อตัวเองใช้ skill นะเท่ากับว่าถ้าใช้ skill หนึ่งก็จะลบเป้าของเฮลไปได้หนึ่งตัวตามด้วย skill สองใน skill ที่สามเนี่ยแน่นอนว่าอีกฝ่ายหายแน่นอนถ้าไม่มีตัวของเมอร์ลินโลลิก็จะปาดหายเลยนะครับแต่ว่า passive ของรีวายเนี่ยมันจะเก่งด้วยตัวเองก็คือจะเพิ่มอัตราเจาะเกราะตัวเองสามสิบต่อแก๊งมนุษย์ที่ร่วมต่อสู้หนึ่งคนนะก็เป็นตัวที่เก่งด้วยตัวเองนะครับเป็นตัวที่ชงได้ตามได้เนี่ยจะเห็นว่าสามตัวนี้เล่นกับตัวเองทั้งหมดเลย <laughs> แทบจะไม่มีแบบเล่นกับทั้งทีมเลยอะยกเว้นบลูนฮิลอะที่มีเพิ่ม stack นิดนึงแล้วก็แปะ debuff ให้กับอีกฝ่ายอะนะตัวที่สี่เป็นตัวของซีเกริกนะซีเกริกเนี่ยเป็นตัวที่จะเอาในส่วนของ passive ส่วน artifact ก็จะใส่เป็นนี่แหละการ์ดของมนุษย์นะครับแล้วก็พลังต่อสู้อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น นะครับกินเป็นพลังต่อสู้นะก็มาดูกันว่าบลูนฮิลเจของเราเนี่ยจะแรงขนาดไหนนะครับมาทุกคนเราเอาเจ๊ไปพังงาดว่ะเจ๊อยากพังงาดมากๆไปฮะโอเคมาตาที่หนึ่งนะครับก็มาดูว่า damage ของเจ๊ในตาแรกจะแรงขนาดไหนแล้วก็อีกฝ่ายเป็นทีมเมตู้ไงมาดิทีมเมตู้ที่มีเมอร์ลินโลลี่ไงซึ่งเจอน้องเฮลเนี่ยเราต้องทำอย่างนี้ทุกคนเราใช้ตัวของรีวายเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการเองเนี่ยลบ buff ไปก่อนแล้วก็ตามด้วยนี่เลยงานเลี้ยงฉลองมาดู damage กันดีกว่าอ่ะเดี๋ยวดูตอนนี้ก่อนอ่ะตอนนี้ดาม <laughs> มาตีไปเลย <laughs> damage หกหมื่นสี่อ่ะลบ buff ไปก่อนละกันนี่เลยหายแล้วก็ปาดไปงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาหรือเปล่า <laughs> แล้วก็ไปฮะเรียบร้อยอ่ะประมาณนี้นะแรงโคตรคือเจ๊เขาตีสะใจยังอะเจ๊บรุนนี่คือแบบว่าปาดเปิดสะใจจัดนะอ่ะมาดิคนเรียกว่าโดด่าไม่เข้าแล้วยากแล้วทีนี้ยากแล้ว
苦痛を与えずに殺してあげる。
มาแล้วก็ลิมูลูลิมูลูตีมาแต่ว่าทีมเรามันไม่ได้เน้นแบบว่า buff สักเท่าไหร่อะนะก็คือลิมูลูมันก็แบบไม่ได้แคร์อยู่แล้วไงผมว่าผมจะจัดการตัวของลิมูลูแล้วกันพี่บันพี่บันแบบอยากจะโชว์ความเท่ปะผมอยากให้พี่บันโชว์ความเท่ซ่าหน่อยดิอ่ะอย่างนี้เลยแล้วก็ปาดมาเอาอย่างนั้นฮึบขโมยมาโชว์ความเท่ซ่าแล้วก็ไปดิจิ้มดิ
これは私が決めたことです。
จิ้ม <laughs> หนึ่งล้านเจ็ดแสนเลยเหรอ
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ยแต่ว่าตัวของเมอร์ลินโลนี่มันมี cap เลือดไงก็ตีได้แค่หนึ่งแสนนะครับแต่ว่าตาหน้าน่าจะไม่รอดแล้ว มาโอ้โหแต่ว่าการ์ดเขาขึ้นการ์ดไข่ฝันนะขึ้นอย่างนี้นะ โอ้โหการ์ดไข่ฝันนะขึ้นอย่างนี้ โอ้โห มันจะไข่ฝันไปไหนอามาเดี๋ยวเราถมไปที่ตัวของโลลิเมอร์ลินเลยแล้วกัน ไปฮะจิ้มไปเลยใช้แบบใช้เจจิ้มไปสามใบเลยให้มันเจ็บไปดิ เอาแบบเจ็บๆเลยดิเจ
これは私が決めたことです。
จิ้ม จิ้ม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 ก่อนดีจิ้ม <laughs> จิ้มต่อ
これは私が
มีทรามีเอลใช่ไหมจิ้มต่อไม่เคไม่สน เรียบร้อย จี จี ตาแรกก็แบบขาวจั๊วอือเป็นโอ้โหแต่ว่า skin แฟชั่นนี่มาดูเต็มๆนี่สวยใช้ได้เลยนะอ้อ จี จี ปาดโคตรแรง skill เดี่ยวก็แรง skill ปาด skill สองก็แรง คือเจ๊โอ้โหนี่คือถ้าไม่เจอทีม Hell นะไม่เจอมีแบบอมตะนะผมคิดว่าหายอ่ะ เอาอย่างนี้นางฟ้าก็ก็ยุ่งอะดิ <laughs> เอาแย่แล้วว่ะ นางฟ้าพังงาดแป๊บหนึ่งว่ะ พังงาดได้แป๊บเดียวไอแพททริสตันเมื่อกี้ <laughs> อ้าวเรียบร้อยทีมนางฟ้าคือโดนแน่นอนเนี่ยไปเราก็เล่นสูตรเดิมเลยเจอทีมนี้เล่นเหมือนเดิม ไปฮะปาดไป ไปเอาก่อนเลยลบ buff ไปก่อน เค นี่ดิดูดิ งานเลี้ยง งานเลี้ยงฉลองโอ้โห หนึ่งล้านเนี่ยพันหนึ่งเนี่ยแล้วก็ปาดไปเฮ้ยแต่ว่าทีมอีกฝ่ายถึกใช้ได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยทีมอีกฝ่ายถึกใช้ได้เลยนะอีกฝ่ายนะ แสดงว่าคนนี้น่าจะตึงใช้ได้นะครับ
これはどうだ。
คือไม่ตุยนะแต่ว่าคนเรียกว่าโดด่าใบเลือดมาตามสูตรอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวของเฮล ก็พัดมา พัดโบะพัดโบะ มันแรงไปปะถามจริง
怖いか。
แรงแรงไปไหมถามจริง มา มาดิ ผมจะแบบว่าพลิกเกมรู้จักแบบพลิกเกม gaming ปะ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะดูนะครับความเทพซ่าของบรูนฮิลนะมาดูความพลิกเกมของเจเขาดีกว่าว่าจะพลิกเกมได้หรือเปล่านะครับไป เอาดิ
これは私が決めたことです。
เอาดิ จิ้มจิ้มดีจิ้มดีแล้วก็ปาดไปเลยเจ๊ ปาดเลย นี่ไงมันจะแรงสักแค่ไหนกันเชียววะ โอเคก็ จี จี นะครับตาที่โอ้ลบการ์ดตัวด้วยไม่เป็นไรมีอีกใบหนึ่ง อืมมาลบการ์ดเราได้ยังไง
これは私が決めたことです。
ลบได้ยังไง จี จี ดูซะว่าว่าไผ่เป็นไผ่ก็ จี จี
イーゼンステイン王国のために。
โอ้โหแต่ว่าตาเมื่อกี้แบบผมผมตกใจอยู่แป๊บหนึ่งนะ ไม่จบด้วยนะครับปาดไม่จบคือแบบของอย่างแน่นเลยนะคนเมื่อกี้พี่จีน มาตาที่สามนะขอเจอทีมอื่นบ้างหน่อยอยากเจอนางฟ้าเพื่อนเออไม่เจอไง มา ไม่เจอนางฟ้าว่ะทุกคนเอาอีกแล้วเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะรอบนี้ไม่มีเฮลด้วยนะ อ้าวไม่มีเฮลอ้าวอย่างงี้หวานเจี๊ยบแล้วหรือเปล่า ไม่มีเฮลคือ ไปถ้าไม่มีเฮลคือเนี่ย ผมว่าแบบว่าค่อยๆปาดดีกว่าไหม แบบปาดชิวๆอ่ะเพื่อนแบบว่าปาดขำๆอ่ะ นี่ขโมยไปก่อนเลย แล้วก็ปลายนี้รีวายใบไปก่อนปาดขำๆไปก่อนแบบไม่แรง แบบ damage ไม่แรง damage ไม่แรง เรียบร้อย เรียกว่าหายทั้งแผง เออ ยากยากยากมา เฮ้ยแต่นี้เราปาดไม่ได้ละ อีกฝ่ายมีสะท้อนนะปาดทีนี้เท่ากับตุยนะเจนะ คือเจต้องค่อยๆตีนะเจคือถ้าเจทำไปทำทรงปาดเนี่ยบอกผมบอกเลยว่าเจตุยแน่นอนนะ อ่ะเราจิ้มไปที่เมอร์ลินแล้วกันแล้วก็ใช้รีวายโตะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวบันดีกว่าบันดีกว่าเอาบันปาดไปดีกว่าอ่าเอารีวายไปก่อนเลย เจอไอ้น้องอันนี้ค่อยๆ
これは私が決めたことです。
แล้วก็จิ้มเรียบร้อย แล้วก็ตามด้วยบันค่อยๆปาดเออแสนหนึ่งก็พอ มาสองใบแล้วใช่ไหม เดี๋ยว turn ต่อไปรีวายอาจจะรีวายต่อแล้วก็ตามด้วยเจเรียบร้อยก็ จี จี นะครับมา ไปรีวายหนึ่งใบ รีวายสองใบแล้วก็เจ จิ้มปิดฉากลาก่อยอย่ามาขวางทางไซยากเขาบอกงี้ วัยรุ่นนักปราบไททันในตำนานยิงเออโลดหายเรียบร้อย
これは私が決めたことです。
เรียบร้อยจิ้มลากันลาก่อย โอเคตาที่สามนะครับอย่างรวดเร็วทีมนี้ไม่เน้นคุยเน้นปาด จีจี
イーゼン専用国のために。
ไปต่อตาที่สี่ อย่างรวดเร็วคือเอาจริงนะไอการที่ damage เจเขาแรงขนาดเนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ damage เจเขาแรงตอนเป็น แอล อาร์ เนี่ยรู้ปะ ตอนนี้เจเขาเป็นช่วง meta เนี่ยเจเขาก็จะ damage ประมาณนี้แหละพอแบบออก แอล อาร์ มาอีกเนี่ยมันทำให้ตัวเจเขาเนี่ยเล่นกับใน meta ตอนนี้ได้ไง ความเก่งความเทพความซ่าไป ไป ไปฮะ ลาก่อย เอาเลยไปนี่นี่เอาเลยเอาสิ เอาสิ เอาสิ แล้วก็เรียบร้อย ลบ buff ก่อนด้วยนะ คือข้อดีของไอตัวเนี่ยไอรีวายสัมออนเนี่ยคือมันลบ buff ก่อนออก damage นะฮะทำให้ buff อมตะของเฮลเนี่ยมันหายไปก่อนไงแล้วก็ไอสัมออนก็ตีไปเรียบร้อย เมอร์ลินเอ็งจะแรงไหมไหมน้อง คือน้องจะแรงไหมไหมน้อง คือน้องแรงขนาดนั้นพี่ก็อยู่ไม่ได้แล้วดิเดี๋ยวนะมีทราเมลไหมพ่อหนุ่มคนนี้ มีแน่นอน มาเราก็ไม่สนใจไม่แคร์ด้วย กูจะปาดไม่แคร์ นี่ก่อนเลยเอาก่อนเลยใบเลือดไปแล้วก็จิ้มเลยไม่แคร์
これは私が決めたことです。
ไม่แคร์อะไรทั้งนั้นมี cap เลือดที่ใช่ไหมมานี่ดิ
下がっていてください。
มานี่ดิ cap เลือดมันจะ cap บุญฮิวได้ที่ไหนมัน cap เลือดบุญฮิวไม่ได้เพราะว่าใจมันอยู่ที่ใจคือใจอยากจะปาดไม่มีอะไร cap เลือดผมได้ก็
イーゼン専用国のために。
จีจี มาครับเจอกับทีมของอะไรอะไรครับนี่ไอทีมนี้เล่นได้ด้วยเหรอเอาดีอ๋อแต่ว่ามันนั่นไงไม่ระบุไงเออโดน <laughs> โดนแน่มาลิวาย ซาซาเกโย มาแล้วก็ใช้บลูนฮิลตีไป แล้วก็ตีหมู่ไปใบเลือดไป เอาเลยขำๆดังโบะดังโบะไปก่อนหนึ่งที ไปเจ๊เจ๊ ปาด <laughs> ปาดสะใจมาก สะใจสุดสะใจจริงเออเฮ้ยอีกฝ่ายมันใส่ทราเมเอลด้วยเหรอ ไอตัวเฮลอีกฝ่ายมันใส่ทราเมเอลนะ บอกเลยว่าสะใจสุด <laughs> มา เออเขาเรียกว่าโดดา เฮ้ยแต่ว่าคนเรียกว่าโดดามันไม่เข้าไง แล้วก็เฮล ตีมาครับเฮล ยากยากยาก เอาดิโอ้โหแล้วก็จิ้มมาที่บุญเฮลเรียบร้อย แต่ว่าเขาเนี่ยมีตัวโดนตัดเลือดอยู่นะก็คือฮีนไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ยมันฮีลได้นี่หว่าเพราะว่ามันลบ debuff นี่ไงโดนไงแต่ว่ายากหน่อยนะไอ้น้องเจอพี่บานพี่นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวพี่บันพี่จะโชว์ โชว์ความเทพซ่าโดยการปาดแปดอีสปอร์ตไปฮะแล้วก็ อืม คิดว่าตุยไหม คิดว่าแบบ จิ้มเมอร์ลินเนี่ยคิดว่าตุยไหมแล้วก็พี่บันเอาที่โชว์โชว์ความเทพดิ มาฮะ เอาเลยขโมยมาก่อน แล้วก็นี่เลยแล้วกันรีไวโตเอาไปก่อนดิ ฮึบป้องไปก่อนหนึ่งที แล้วก็ปาดสวยๆ ปาดสวยๆ นอกจากบลูนฮิลแล้วก็ยังมีพี่บันอยู่เนี่ยแหละ แล้วก็ปาดแป้สวยๆจีจีนี่ ตาสุดท้ายนะครับก็เจอกับปิดท้ายด้วยเมตาอีกแล้วอีกแล้วสินะแต่รอบนี้คือมีน้องเฮลมาครับ คือถ้าทีมเนี้ยทีมอีกฝ่ายถ้าไม่ใส่น้องเฮลมันไม่ได้จริงคือใครจะเล่นต้องใส่น้องเฮลนะ มาเราก็เหมือนเดิมนะครับเล่นสูตรเดิมเลย เจอทีมนี้ก็เล่นสูตรนี้เอารีไวลบ buff ไปก่อนก็ไป ขำๆไงยิง missile ขำๆแล้วก็ปาดโชว์ดิปาดโชว์ดิ <laughs> หนึ่งล้านสองแสนแล้วก็ตามด้วยสำออนเอาเลยวู้ฮู้เรียบร้อย เหลือแค่โลลิตัวเดียวแล้วไง เอามาแล้วก็คามิล่าลงมา จบแล้ว <laughs> เป็นไง เวลาแบบสั้นๆขอเวลาสั้นๆอีกไม่นาน อ่าเมอร์ลินก็ใบโคเรียกว่าโดด่ามา โอเคแต่ว่าเหลือเมอร์ลินตัวเดียวมันเบาอะนะ damage อ่าเจ๊เจ๊คามิล่า ไปเราก็คุยกับเมอร์ลินโลลี่ดิ เราใช้ตัวของพี่บันเนี่ยเอาพี่บันปาดเลยดีกว่าไหม หรือว่าจิ้มก่อนอ่ะเดี๋ยวจิ้มก่อนแล้วกันเฮ้ยแต่ว่าอย่างนี้ก็ก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันมี cap เลือดไง ทำไมเราไม่จิ้มสองทีไปเลยอ่ะจานหมี แล้วก็จิ้มสองทีไปเลยดิ ก็คือเอาตุยแน่ไง
私が決めたことです。
ไป จิ้มครั้งแรกก่อนขำๆ <laughs> บันบันปาดไปก่อนแล้วก็จิ้มอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อย
私が決めたことです。
จิ้มโอเค เรียบร้อยจีจีนะตานี้ นี่อดทนโชว์ เราก็จิ้มไปขั้นสามเลยดิ เราก็จิ้มขั้นสามไปเลยแล้วกันไหนดู status เด้ขั้นสามหกหมื่นหนึ่งไง หกหมื่นหนึ่งนี่หกหมื่นหนึ่งนี่จิ้มสะใจจัดนะก็ขโมยมาแล้วก็ขั้นสาม
私が決めたことです。
จิ้ม ตีโอ้โห ส่งล้านสองแสน
イーゼンステイン王国のために。
ไปแรงซะด้วย จีจี
ワルキュリアストライク。さあ。
ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวของบุญฮิวนะทุกคนก็ได้ดูคลิปไปแล้วเป็นคลิป พี พี นะครับก็ได้ลง พี พี ไปแล้วนะเป็นไงบ้างตัวของเจ๊คนนี้นะครับแรงจัดเลยนะคือถ้าได้เปิดก่อนแล้วปาดเนี่ย ใครเคยเล่นบันกระบองเขียวที่เป็น แอล อาร์ ก่อนหน้าเจ๊เขาเนี่ย feeling เหมือนกันเลยเปิดก่อนก็ปาดแปดปาดแปดหายแต่ถ้าตัวนี้เปิดทีหลังเนี่ยผมว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ถ้าใครจะปั้นตัวเจเขาขึ้นมาเนี่ยต้องมั่นใจจริงๆว่าเปิดก่อนได้เพราะว่าด้วยที่ passive ลด status debuff สอง debuff เลยป้องกันกับโจมตีหรือว่าเป็นการปาดของเจเองและยิ่งมีรีวายเนี่ยเล่นกับทีมเนี้ยได้ง่ายเลยเพราะว่าลบ buff ของเฮลได้แต่ถ้าไม่มีรีวายไม่มั่นใจว่าเปิดก่อนได้เนี่ยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็แนะนำว่าไปปั้น แอล อาร์ ตัวอื่นดีกว่านะครับตัวของเจเขาเป็นตัวที่แบบลงขำๆได้นะฮะหรือว่าใครจะเอาเจเขาเป็นตีบอสก็ได้นะแบบว่าปั้นขำๆลงตีบอสเนี่ย แบบหวานเจี๊ยบแต่ถ้าลง พี พี เนี่ยต้องเปิดก่อนเท่านั้นนะนะถ้าไปเปิดทีหลังเนี่ยผมลองมาแล้วไม่ไหวไม่ work นะครับ ไอตาหลังไมค์ที่ลองก็คือไม่กินอาหารแล้วก็ลงไปอยากรู้ว่าเปิดทีหลังเป็นไงก็ตามสภาพตามสไตล์เจมันไม่ถึกเลยอ่ะถึงผมจะใส่ป้องกันกับเลือดเนี่ยก็เป็นทีมที่ไม่ถึกเลยนะครับต้องแนะนำว่าให้เปิดก่อนเท่านั้น เนาะอ่ะประมาณนี้คะแนนที่ผมจะให้ตัวของเจเนี่ยที่ความเบิ่มๆคือลือพอ แอล อาร์ แล้วเบิ่มๆคือลือขึ้นบวกกับแฟชั่นโคตรสวยให้เจเขาเลยอยู่ที่ เก้าเต็มสิบเลยสำหรับความเบิ่มๆคือลือแล้วก็ความขาว <laughs> ไม่เกี่ยว นะครับให้เก้าเต็มสิบสำหรับทีมของมนุษย์ละกันแต่ถ้าเป็นทีมอื่นเล่นกับทีมอื่นหรือว่าไม่มั่นใจว่าเปิดก่อนได้เนี่ยแล้วอยากปั้นขึ้นมาอยากไปลองเชิงโดนเปิดก่อนเนี่ยโอ้โหคะแนนเจนี่คือ drop แบบอยู่ที่ห้าเลยนะอยู่ที่ห้าอยู่ที่สี่เลยนะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับต้องแบบเปิดก่อนเท่านั้น และต้องมีทีมมนุษย์ตึงๆหรือไม่ก็ไม่ระบุตึงๆ ตัวเจเขาก็เป็นตัวที่เล่นกับทีมพวกนั้นเนี่ยง่าย แต่ถ้าใครจะเอาชัวร์สู้กับ meta ได้เลยเนี่ยยังไงต้องมีรีวายถ้าไม่มีรีวายไม่ไหว มันลบ buff ไม่ได้ นะแต่ถ้าใครอวยแบบหืมมันทนความเซ็กซี่แบบขาวจั๊วไม่ไหวก็ต้องปั้นเถอะครับ คือถ้าไม่ปั้นมันไม่ได้แล้วปะ คือแค่เห็นแค่นี้ก็ waifu แล้วไหมนะก็ประมาณนั้นนะ โอเค ใครที่ชอบก็กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยละกันนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมสักคลิปหน้า เป็นคลิปและเป็นเกมไหนอย่าลืมติดตามไว้ด้วย ก็เป็นคลิปรีวิว Day one กันไปเลยกับ Brunhild ตัวนี้ แค่ความขาวก็ชนะทุกสิ่งแล้ว นะ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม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 วันนี้ลืมวันนี้ อันนี้ฝากด้วยทุกคนนะฮะ คือแบบว่า เนี่ยมันต้องฝากด้วยนะทุกคนนะก๊อปปี้เลยนะครับหรือพิมพ์ตามนี้ก็ได้นะครับ แบบ ช่วยช่วยหน่อย <laughs> ช่วยช่วยหาเพชรไปให้ตุเปิดเกลือหน่อยนะก็อ่ะ ฝากแอดกันด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะก็ลาจริงๆละ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าใครที่ช่วยก๊อปปี้อันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ
君を見つけた知らない場所で静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるようなささやきの中で君の笑顔は風の中の幻、痛みの始まりという歌、果てしない灰色の中で手を伸ばし、ただ君を見つけた。君の声が聞きたくてずっと待ってたよ。君と同じように心が真実を求めて静かに涙。